ตกใจครับข่าวระบุว่าหากพบ Omicron ให้รายงานให้พลเอกประยุทธ์ ซึ่งไม่มีความรู้เป็นผู้ตัดสินใจ หลังจากที่องค์การอนามัยโลกนะครับหรือ WHO นะครับประกาศให้ไวรัสโควิดนะครับสายพันธุ์ Omicron นะครับเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับแต่ต้องไม่ลืมครับว่าภูเก็ตนั้นเราเปิดรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกและเราก็ยังมีความกังวลในกลุ่มผู้โดยสาร transit transfer ที่มีการต่อเครื่องแล้วก็เปลี่ยนเครื่องล้วนอยู่ในกลุ่ม 63 ประเทศที่ได้รับการอนุญาตให้เข้าประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัวทั้งสิ้นจะพบครับว่าสายพันธุ์ Omicron เนี่ยตอนนี้แพร่ระบาดไปในหลายประเทศแล้วผมยืนยันกับท่านมนตรีต่อให้สกัดกั้นอย่างไรการระบาดระลอกที่ 5 ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ประเด็นสำคัญจึงไม่ใช่การป้องกันหรือสกัดแต่เป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือเมื่อการระบาดระลอกใหม่เกิดขึ้นแต่ท่านประธานครับตกใจครับข่าวระบุว่าหากพบ Omicron ให้รายงานให้พลเอกประยุทธ์ ซึ่งไม่มีความรู้เป็นผู้ตัดสินใจท่านประธานคนคนนี้เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับท่านนายกให้สัมภาษณ์ว่าอะไรฮะผมย้อนอีกทีหนึ่งว่าจะให้ประชาชนตรวจด้วย ATK ถ้าพบว่าติดเชื้อให้ไปอยู่บ้าน 7 วันแล้วมาตรวจ ATK ซ้ำถ้าเจอ 2 ครั้งให้ไปสวอปหรือตรวจ RT-PCR ถึงจะยอมให้เข้าสู่การรักษาซึ่งแนวคิดของนายกรัฐมนตรีขัดกับแนวเวชปฏิบัติของกรมการแพทย์อย่างสิ้นเชิงเลยผมยืนยันครับท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขต้องตัดสินใจเองอย่าให้พลเอกประยุทธ์ตัดสินใจครั้นว่าจะโยนไปให้พลเอกประวิตรก็คงจะตัดสินใจว่าไม่รู้ไม่รู้ท่าเดียวครั้นจะโยนให้ท่านรองวิษณุคนคนนี้ก็พร้อมจะยกเว้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วรัฐบาลได้เตรียมจัดซื้อยาต่างๆที่จำเป็นเอาไว้แล้วหรือยัง อีกหลายระบบครับ call center 1668 1669 1330 ท่านได้ปรับปรุงระบบหรือยังการส่งต่อผู้ป่วยการหาเตียงโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลที่ต่างสังกัดกันระบบ HI หรือการกักตัวรักษาตัวเองที่บ้าน โรงพยาบาลสนาม ศูนย์ CI ศูนย์รักษาผู้ป่วยประจำชุมชนหรือที่เรียกว่า CI เนี่ยนะครับมีความพร้อมแค่ไหน ต้องใช้เวลานานแค่ไหนที่จะรีสตาร์ทหรือจัดตั้งใหม่ขึ้นมาได้คณะกรรมการร่วมด้านวัคซีนและภูมิคุ้มกันที่ประเทศอังกฤษปัจจุบันเนี่ยนะครับได้ปรับระยะเวลาของการฉีดวัคซีนเข็ม 3 หรือว่าเข็มเสริมภูมิเนี่ยหรือว่า booster dose เนี่ย จาก 6 เดือนเป็น 3 เดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขามีงานวิจัยครับพบว่าผู้ที่ฉีดแอสตราเซเนกา2เข็มเนี่ยจะมีระดับภูมิคุ้มกันที่ลดลงนะครับเมื่อระยะเวลาผ่านไปประมาณ 10-14 สัปดาห์แต่หากพิจารณาคนที่ฉีดวัคซีนเชื้อตายนะครับ2เข็มนะครับที่มีอยู่ทั้งสิ้นรวมซีโนแวคและซีโนฟาร์มเนี่ยนะครับ10 ล้านคนนะครับแต่ปัจจุบันฉีดเข็ม3ไปเพียง 3.5 หรือ 4 ล้านคนเท่านั้นคือเข้าใจว่าจะกำหนดระยะเวลาในการฉีดเข็ม3เนี่ยที่ 6 เดือนแต่ผมต้องตั้งข้อสังเกตว่าจะมีการปรับลดระยะเวลาจาก 6 เดือนเป็น 3 เดือนแบบที่อังกฤษทำหรือไม่แต่เดิมครับรัฐบาลเคยให้เหตุผลนะครับว่าที่ไม่เข้าร่วมโควัคเนี่ยก็เป็นเพราะว่า อาจจะได้รับวัคซีนซ้ำเดิมนะครับพอเวลาผ่านมานะครับ วัคซีนที่เราไปรับบริจาคจากญี่ปุ่นก็ดี ไปขอซื้อจากสเปนมาก่อนก็ดี ไปยืมจากภูฏานก็ดี ก็เป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาที่เป็นวัคซีนซ้ำเดิมทั้งสิ้น ท่านรัฐมนตรีทราบหรือไม่ครับว่าปัจจุบันองค์การอนามัยโลกหรือ WHO เนี่ยครับ มีโครงการหนึ่งที่ชื่อว่า ACT Accelerator ซึ่งเป็นโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆใน 3 ด้านที่เกี่ยวข้องกับโควิด นั่นก็คือ R&D หรือการพัฒนาวัคซีนรุ่นใหม่ๆที่ใช้ รับมือกับการกลายพันธุ์ของเชื้อไวรัส 2. เครื่องมือในการตรวจวินิจฉัยใหม่ๆที่มีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้น และ 3 ตัวนี้สำคัญที่สุดนะคือยารักษาใหม่ๆ ที่มีความสามารถในการช่วยชีวิตผู้ป่วยได้มากขึ้น ผมจึงต้องเรียนถามจริงๆครับว่า ตกลงโควัคเนี่ยรัฐบาลจะเข้าหรือไม่เข้า ถ้าจะเข้าเนี่ยจะเข้าเมื่อไหร่กันแน่และรัฐบาลไม่กังวลนะครับว่า ถ้าไม่เข้าโควัค ก็จะพลาดโอกาสที่จะได้รับนวัตกรรมใหม่ๆจากโครงการ ACT Accelerator ขององค์การอนามัยโลก
แผนในเรื่องของการเตรียมการเรื่องยาเรามีความพร้อม 100% นะครับท่านนายกรัฐมนตรีเตรียมเงินไม่ว่าจะเป็นเงินกู้หรืองบกลางนะครับถ้ามีความพร้อมเมื่อไหร่ก็จะจัดซื้อลงนามในสัญญาแต่อาจจะมีปัญหาในแง่ของเวลาเราสั่งซื้อยาเนี่ยหรือเราสั่งซื้อวัคซีนเนี่ยมันมีช่วงเวลานิดเดียวถ้าสมมติอย.รับรองแล้วนะครับ เขาจำเป็นที่ต้องให้สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับเป็นผู้ตรวจสัญญาอาจจะเดินทางไปกลับแต่ผมคิดว่าในช่วงเวลาที่เราต้องการความรวดเร็วนะครับสำนักงานอัยการสูงสุดก็จะพร้อมทำงานกับเราแบบ 24 ชั่วโมงเพื่อให้การตัดสินใจและการสั่งซื้อการเตรียมความพร้อมเรารองรับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นได้ แต่ละประเทศมีความคิดที่ต่างกันซึ่งกระทรวงเราก็ใช้คณะกรรมการวิชาการนะครับตัดสินใจในเรื่องเหล่านี้ว่าการจัดสรรวัคซีนในแต่ละส่วนไม่ว่าจะเป็นสูตรไขว้ก็ดีนอกจากเรารับข้อมูลจากต่างประเทศแล้วคณะกรรมการวิชาการในประเทศเราก็ต้องมาร่วมกันเอาข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ในโลกนี้นะครับมาพิจารณาและตัดสินใจ ประกอบกันกับการจัดซื้อวัคซีนที่เรามีอยู่การลดระยะเวลาจากเข็ม3ที่ท่านเป็นห่วงผมคิดว่านั้นเป็นการจัดการในสถานการณ์ที่เขาพบการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาของการแพร่ระบาดในแต่ละประเทศมีความแตกต่างกันรวมทั้งปัจจัยวัคซีนที่เขามีด้วยถ้าสมมติสถานการณ์ Omicron มันมีการแพร่ระบาดและอาจจะมีศักยภาพในการแพร่ระบาดรวดเร็ว เข็ม3ที่ต้องลดจาก6เดือนให้เร็วขึ้นก็มีความจำเป็นนะครับ การตัดสินใจถ้าจะเข้าร่วมโคแวคหรือไม่ อันนี้ก็ต้องเป็นดุลพินิจเหมือนกันนะครับเพราะมันมีผลทั้งด้านบวกด้านลบ ที่ผ่านมามีความชัดเจนว่าโควัคคนที่เข้าร่วมนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องการจัดส่งวัคซีน จนถึงขณะนี้แต่สิทธิหรือการร่วมมือกันเนี่ยนะครับเรามั่นใจว่าเราสามารถร่วมมือกันในทุกทางที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ของคนไทย ผมยังย้ำกับท่านวิโรจน์ว่าขอบพระคุณนะครับในความเป็นห่วงเราจะเดินหน้า ไปด้วยกันนะครับและเราจะทำทุกอย่างเพื่อให้สถานการณ์ Omicron นะครับหรือว่าโควิดจะกลายพันธุ์ไปกี่สายพันธุ์นะครับจะเดินหน้าเต็มที่คุณวิโรจน์เชียร์ทีมฟุตบอลอะไรไม่ทราบแต่ผมเชียร์อาร์เซนอล
ท่านวิโรจน์ยังมีคำถามไหมครับเชิญครับ
ครับท่านประธานครับเมื่อกี้ทางท่านรัฐมนตรีเชียร์ทีมอาร์เซนอลนะครับผมก็เชียร์ทีมที่เพิ่งชนะทีมท่านมา 4-0 นะฮะ
ผมเชียร์อาร์เซนอลมานานแล้วครับประมาณ30ปี ผมไม่ได้เชียร์แค่แมตช์2แมตช์ครับ ขณะนี้อาร์เซนอลอยู่อันดับ5ครับ แล้วก็จะทะยานขึ้นไปอันดับ2อันดับ3ในอาทิตย์ถัดไปครับขอบคุณมากครับ